ออกมา อย่าไปเล่นกับตรงนั้นลูก ออกมาเร็ว <laughs> ตัวแค่นี้รู้จักแกล้งหมา <laughs> อย่าเข้าป่า ออกมาครับ ออกมาเด้อ ออกมา อย่าเข้าป่า หมาน้อยมันแกล้งจ้ะ <laughs> หมาน้อยมันแกล้งจ้ะ ครับ หมาน้อยมันแกล้งปะ อิหยังเข้าปาก ผู้ใดสอน อีหลา หลา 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 เสียงผู้ใด No no นะ ไม่เอาครับ ไม่เล่นนะ เนี่ย แหละ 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 เอามาแต่ไส ผู้ใดสอน เอาว่า ว่า ว่า ก็ทำงี้ ไม่ใช่อะไร หลาย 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 ก็ทำว่า ว่า ว่า อย่าตีกันเด้อ อย่าตีกันเด้อ อย่าเล่นน้ำลาย อย่าเล่นน้ำลาย อย่าเล่นน้ำลายนะครับ โน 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 เจ้าว่าอยู่ไส เจ้าว่า <laughs> หมาน้อยมันไปเข้าห้องน้ำลูกหลาน อย่าเข้าตามมัน มันไปเข้าห้องน้ำ หาที่นั่งได้ยังเนาะ เอาดึงสาดไปดึงสาดมา หาที่นั่งได้ยังเนาะ ระวังล้มเด้อ เจ้าว่ามันเฮ็ดหยัง เจ้าว่า หมาน้อยชื่ออีหยังเปา เปา หมาน้อยชื่ออีหยัง ฮะ มันชื่ออะไรครับ จ้าว่ะ แม่นบ่ หมาน้อยก็ดื้อขนาด เออ หมาน้อยดื้อมากเลย <laughs> จ่มอีหยัง จาว่าทำอะไรนะ เออ จาว่ามันเฮ็ดหยัง ดูสิ ดูมันกัดสาด แหน่ อย่ากัด เปาจัดการ เปา หมาน้อยดื้อ เปา หมาน้อยดื้อ เออ หมาน้อยมันดื้อ เออ หมาน้อยดื้อจ้ะ แม่นปะ ขาน้อยๆ ปัดเขาไปหามันทอด เดี๋ยวมันก็ออกมาลูก เดี๋ยวมันก็ออกมาครับ หมาน้อยดื้อตะ แม่นปะ หมาน้อยดื้อปะ เอา ระวังตะปูเด้อ หมาน้อยไปไส หมาน้อย หมาน้อยกัดขยะนี่ หมาน้อยกำลังคันฟัน หมาน้อยมันกำลังคันฟัน <laughs> ทุกขับอีหยัง ลูกหลานทุกขับอีหยัง เบิ่งหมาน้อยเปา <laughs> ไม่นั่งดูเหรอ มันเป็นอะไรเหรอ ฮะ นั่งดูสิ มันเป็นไรเนี่ย หมาน้อยมันเป็นไรวะ ฮะ หมาน้อยเป็นไรนะ เอา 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 อั่งเปาบอกตาลาย ตาลายไหม ตาลาย